ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านสาธุชนผู้ใฝ่ดี ผู้มีปัญญา และผู้แสวงหาความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลาย ในวันนี้อาตมาภาพจะขอแสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อที่สำคัญยิ่งต่อการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติธรรม นั่นคือเรื่องทำไมต้องตื่นรู้จากการเอาชนะตัวเอง ท่านทั้งหลาย มนุษย์เราเกิดมาในโลกนี้ ต่างคนต่างก็ดิ้นรนแสวงหาความสุข และพยายามหลีกหนีความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น ตลอดชีวิตของเรา เราถูกสอนให้ต่อสู้ ถูกสอนให้แข่งขัน และถูกสอนให้เป็นผู้ชนะ เราอยากชนะคู่แข่งทางธุรกิจ เราอยากชนะในการโต้เถียง เราอยากจะชนะใจคนรัก หรือแม้กระทั่งอยากเอาชนะธรรมชาติ แต่ท่านเคยสังเกตไหมว่า แม้เราจะชนะคนทั้งโลก แม้เราจะมีอำนาจวาสนาเหนือผู้คนนับหมื่นนับแสน แต่ทำไมในใจลึกๆของเรายังคงมีความเร่าร้อน ทำไมเรายังมีความกังวล ทำไมเรายังไม่พบกับความสงบเย็นที่แท้จริง นั่นเป็นเพราะเรามัวแต่ไปสู้รบตบมือกับโลกภายนอก จนลืมศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด และใกล้ตัวที่สุด นั่นคือกิเลสภายในใจตนเอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรับรองไว้ในพระคาถาธรรมบทว่า อัตตาหเว ชิตังเสโย แปลความว่า ชนะตนเองนั่นแลเป็นดี และอีกบทหนึ่งว่า โยสหัสสัง สหัสเสนุมนุสเส ชินะเตระเน เอกันจะชยมัตตานัง สะเวสังคามะชุตตโม แปลว่า ผู้ใดชนะมนุษย์พันคนคูณด้วยพันคน หรือ1 ล้านคนในสมรภูมิ ผู้นั้นยังไม่ใช่ผู้ชนะที่ยอดเยี่ยม แต่ผู้ชนะตนเองได้เพียงผู้เดียว คือผู้ชนะที่ยอดเยี่ยมที่สุด ทำไมพระพุทธองค์จึงตรัสเช่นนั้น และการตื่นรู้มันเกี่ยวโยงอย่างไรกับการเอาชนะตนเอง อาตมาภาพจะขอขยายความให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาดังนี้ ประการที่ 1 เพราะศัตรูที่แท้จริงไม่ได้อยู่ข้างนอก เรามักโทษสิ่งแวดล้อม โทษเศรษฐกิจ โทษคนรอบข้างว่าทำให้เราทุกข์ แต่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงผัสสะหรือสิ่งกระทบ สิ่งที่ทำให้เราทุกข์จริง ๆ คือปฏิกิริยาของเราที่มีต่อสิ่งเหล่านั้น เมื่อมีคนมาด่าว่าเรา ถ้าเราไม่รับคำด่านั้นมาปรุงแต่งเป็นความโกรธ ใจเราก็ไม่ทุกข์ แต่เพราะเราแพ้ใจตัวเอง แพ้ต่อความโกรธที่พุ่งพล่านขึ้นมา เราจึงตอบโต้ และนั่นคือก่อให้เกิดไฟบรรลัยกัลป์เผาผลาญใจ การตื่นรู้หรือ awakening ในทางพุทธศาสนา คือการตื่นจากความหลับไหลในอวิชชา ตื่นมาเห็นความจริงว่า ต้นตอของปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขา แต่อยู่ที่กิเลสในใจเรา คือความโลภ ความโกรธ และความหลง การที่เราจะตื่นรู้ได้ เราต้องหยุดมองออกไปข้างนอก แล้วหันกลับมามองข้างใน มาสู้กับความอยากของตัวเอง ประการที่ 2 ชัยชนะภายนอก ก่อเวรไม่สิ้นสุด การเอาชนะผู้อื่นย่อมก่อให้เกิดศัตรู ผู้แพ้ย่อมนอนเป็นทุกข์ ผู้ชนะย่อมระแวงภัย แต่การเอาชนะตนเองเป็นชัยชนะที่ไม่มีใครเสียใจ ไม่มีใครเจ็บปวด และเป็นชัยชนะที่ยั่งยืนถาวร เมื่อเราเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองได้ เราก็มีความเจริญก้าวหน้า เมื่อเราเอาชนะความตระหนี่ถี่เหนียวได้ เราก็เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา เมื่อเราเอาชนะความโกรธได้ เราก็มีจิตใจที่ผ่องใส เย็นสบาย นี่คือกระบวนการตื่นรู้ คือรู้ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล และสามารถบังคับใจตนเองให้ละเว้นจากความชั่ว ทำความดีให้ถึงพร้อมได้ ประการที่ 3 การเอาชนะตนเอง คือหนทางเดียวสู่อิสรภาพ หรือวิมุตติ คำว่า ตื่นรู้ มีความหมายลึกซึ้งถึงขั้นการเห็นแจ้งในสัจธรรม การที่เรายังเวียนว่ายตายเกิด ทุกระทมอยู่ในสังสารวัฏนี้ ก็เพราะเราเป็นทาสของตัณหา ตัณหาคือความทยานอยาก มันคอยสั่งการเราเหมือนเจ้านายที่โหดร้าย อยากได้อันนี้ไปเอามา เราก็ต้องดิ้นรนไปหามา ไม่ชอบหน้าคนนี้ไปด่ามัน เราก็ต้องไปทะเลาะกับเขา เราใช้ชีวิตเหมือนหุ่นเชิดที่ถูกกิเลสเชิดอยู่ตลอดเวลา เราไม่เคยเป็นไทแก่ตัวเลยแม้แต่วินาทีเดียว การเอาชนะใจตนเองในที่นี้จึงหมายถึงการทวนกระแสกิเลส เหมือนปลาเป็นที่ต้องว่ายทวนน้ำ ปลาตายเท่านั้นที่ลอยตามน้ำ จิตใจของปุถุชนย่อมไหลลงต่ำไปตามอำนาจกิเลส การปฏิบัติธรรมคือการฝืน ฝืนความอยาก ฝืนความขี้เกียจ ฝืนความโกรธ วินาทีที่เราฝืนใจไม่ให้ทำชั่วได้ วินาทีนั้นแหละ คือการตื่น ตื่นจากเป็นทาสมาเป็นนายของจิตใจตนเอง วิธีการเอาชนะตนเองเพื่อการตื่นรู้ แล้วเราจะใช้อาวุธใดในการต่อสู้กับตนเอง พระพุทธองค์ทรงประทานอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดไว้ให้เราแล้ว นั่นคือ สติ รู้ทัน awareness การจะชนะข้าศึก เราต้องเห็นข้าศึกก่อน ถ้าเราโกรธแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเราโกรธ เราก็แพ้ตั้งแต่ในมุ้ง การตื่นรู้เริ่มต้นที่การระลึกได้ว่า อารมณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว ความโลภเกิดขึ้นแล้ว ความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้ว อย่าเพิ่งกระโจนลงไปเล่นกับมัน ให้ดูมันเหมือนดูละคร อดทน ขันติ คือเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เมื่อรู้ทันแล้ว กิเลสมันจะดิ้นรน มันจะบีบคั้นหัวใจให้เราทำตามมัน ให้เราพูดคำหยาบ ให้เราทำร้ายคนอื่น เราต้องใช้ความอดทนข่มใจเอาไว้ เหมือนคนขี่ม้าพยศ ต้องดึงบังเหียนให้แน่น ใช้ปัญญา พิจารณาให้เห็นความจริงว่า อารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่เที่ยง อนิจจัง ความโกรธเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ความอยากได้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ถ้าเราไม่ไปเติมเชื้อเพลิงให้มัน มันจะดับไปเอง การเห็นการเกิดดับนี่แหละ คือปัญญาที่ทำให้ตื่นรู้ เราจะเห็นว่า ตัวกู ของกูที่เราหวงแหนนักหนานั้น แท้จริงหาสาระมิได้ บทสรุป ท่านสาธุชนทั้งหลาย การเดินทางหมื่นลี้ เริ่มต้นที่ก้าวแรก การเดินทางสู่การตื่นรู้ ก็เริ่มต้นที่การชนะใจตนเองในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงโลก แต่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงโลกในใจของเราเอง จงจำไว้ว่า เมื่อท่านชนะความโกรธด้วยความเมตตา ท่านตื่นรู้ซึ่งความรักสากล เมื่อท่านชนะความโลภด้วยการให้ ท่านตื่นรู้ซึ่งความเสียสละ เมื่อท่านชนะความหลงด้วยสติปัญญา ท่านตื่นรู้ซึ่งสัจธรรมความจริง ขอให้ท่านทั้งหลาย อย่าได้ท้อถอยในการสงครามกับกิเลสในใจตน แม้จะแพ้บ้างชนะบ้าง ก็ขอให้เพียรพยายามต่อไป เพราะทุกครั้งที่ท่านยั้งคิด ทุกครั้งที่ท่านหยุดชั่ว ทุกครั้งที่ท่านทวนกระแสใจ ท่านกำลังก้าวเข้าใกล้ความเป็นพุทธะ คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานทีละน้อยละน้อย และเมื่อใดที่ท่านชนะใจตนเองได้เด็ดขาดเมื่อนั้น ท่านจะพบกับความสุขอันเป็นอมตะ ความสุขที่ไม่ต้องอิงอาศัยวัตถุ ความสุขที่เรียกว่า นิพพาน ซึ่งเป็นบรมสุขอย่างแท้จริง ในท้ายที่สุดนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านสาธุชนทุกท่าน มีกำลังกายที่แข็งแรง มีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด สามารถเอาชนะกิเลส เอาชนะใจตนเอง เข้าถึงความตื่นรู้ และพบกับแสงสว่างแห่งธรรม นำพาชีวิตไปสู่ความสงบเย็น และเป็นสุข ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ